สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมเทอร์โบจาก Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับไม่ได้เห็นกันนานนะก็ยังอยู่นะครับผมพอดีว่าติดจัดอีเวนต์นู่นนี่นั่นเยอะไปหน่อยก็กลับมาพบกับการแข่งขัน battle One Piece Card Game ในร้าน Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับเป็นทางฝั่งซ้ายคุณ Akeey และฝั่งขวา Jacobi นะฮะเรียกว่า back to basic นะครับเป็น leader Kaido แล้วก็ leader Crocodile เริ่มที่คุณ Akeey ก่อนเปิด1ด้งแล้วผ่านจากนั้นคุณ Jacobi ลงมาเป็นบาร์กี้นะครับเปิด top 5 แล้วเลือกเอาลูฟี่อิมเพียวดาวขึ้นมือ และเข้า turn ของคุณ Akeey ตีไปก่อนด้วย leader Kaido ครับแบบนี้น่าจะมาเป็นโอนิงาชิมะหรือเปล่าแล้วมาจริงๆครับโอ้โห back to basic จริงๆนะครับสำหรับ2คนนี้แต่ว่าก็จะมีใส่ของเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะและตีไปครับด้วย Jacobi ครับผม 5,000 นะขอการ 1,000 โยนให้ไปเลยเป็น โดมิโนครับผม แล้วก็เป็นในฝั่งของโดฟามิงโกครับผม นะฮะเป็น blocker นะครับตัวนี้แล้วเมื่อลงมาจะได้เปิด top 5 แล้วเรียงได้นะผมเรียงเสร็จแล้วจะแปะกลับบน top หรือจะเป็นไปวางใต้กองก็ได้นะฮะ ต้องดูแล้วตอนนี้คุณ Jacobi เริ่มลง blocker ลงมาแล้วนะฮะเน้นเกมรับไปก่อนรอช่วง late game อาจจะลงพวกอีวังคอฟอะไรอย่างนี้มานะ โอ้โหต้องยื้อไปก่อนแล้วเข้า turn ของคุณ Akeey ครับ บิดกลับมาแล้วบิดโอนิงาชิมะมาก่อนเลยนะป้องกันลืม ผมเคยนะเล่นโอนิงาชิมะแต่ว่าลืมบิดต้องระวังต้องระวัง และแบบนี้ ผมเห็นบนมือแวบๆนี่เป็นอิมเพียวดาวพอตัวเหมือนกันนะสำหรับคุณ Akeey เป็นสายผสมนะฮะ แล้ว1โด้งตีเข้าไปครับ 6,000 การ์ดครับด้วยมิสเตอร์ทูบอนเค จากนั้นบิดสุดตัวครับลงเป็นแม็กเจแลนครับผมลบ1ด้งทั้ง2ฝ่ายครับ ตัดด้งของคุณ Jacobi ในขณะที่คุณ Akeey มีโอนิงาชิมะนะฮะเลยอาจจะทำให้เกมของคุณ Jacobi ช้าลงไปพอสมควรนะครับแบบนี้ เข้า turn ของคุณ Jacobi ครับ ตอนนี้ทั้งคู่ life ยังไม่ลดนะฮะยังการ์ดกันไว้ได้อยู่ ต้องดูว่าแก้เกมอย่างไรสำหรับคุณ Jacobi จากนั้น หยิบ1ด้งแบบนี้จะเสียบหรือว่าจะเอาไปให้กับบากี้อ๋อเป็นเสียบ2ด้งแล้วตีครับ 7,000 take ครับเหลือ4 life แล้วก็ลงมาเป็น blocker อีก1ครั้งครับผม แล้วขอเรียงอีก1รอบนะฮะ โอ้โหขารับของคุณ Jacobi นี่เตรียมพร้อมเลยนะ การ์ด 2,000 บนมือนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ใส่มิสเตอร์ทูมาเพื่อให้บากี้ search ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็เรียงเสร็จเรียบร้อยครับแล้วผ่าน turn เข้า turn ของคุณ Akeey ครับ โอ้โห เป็นศึกที่ ต้อนรับการกลับมาของ <laughs> การ์ด battle ของ Turbo on Board นะครับเรียกว่าร้อนแรงเลยแล้ว tap โอนิงาชิมะก่อนนะครับผมต้องบอกว่า playmat ของคุณ Akeey นี่สวยงามนะครับ ส่วนของคุณ Jacobi ก็ไม่แพ้กันเป็น playmat Championship ลาย ยูทัสกัปตันคิสนะครับผม และ ตอนนี้แหมเหมือนถึงจะลบไป1ด้งนะครับสำหรับคุณเอกกี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ คือมีโอนิงาชิมะเนี่ยทำมาให้ อะไรอะไรก็ชีวิตดีขึ้นนะครับผม และสีฟ้าเนี่ยไม่มีอะไรที่ระเบิด stage ได้นะ ก็ต้องภาวะจำยอมประมาณนี้เลย แล้วตีไป 5,000 ครับ ตีได้แต่ leader นะครับตอนนี้ จะ take หรือจะบล็อกครับสำหรับคุณจาโคบี้หรือจะกาดจากบนมือ และ ตัดสินใจอย่างไรดีครับ จังหวะนี้ คือคุณจาโคบี้ยังอยู่5 life นะ แล้ว take ไปครับ เหลือ4 life แล้วครับผม จากนั้น แบ่งไว้3ด้งจะเป็นอะไรล่ะ นึกไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นซาดี้หรือเปล่า เอาเป็นแม็กเจแลนตีไปครับ 6,000 แล้วกาด 2,000 ครับ ด้วยอาบิดา และแม็กเจเลนอีก1ครั้งครับผม ลบ1ด้งนะ โอ้โห ตัดด้งของคุณจาโคบี้อีกแล้วนะฮะ และ บิด2ครับ เป็นฮิกุราชิครับผม แล้วก็อีก1เป็นฮานิบาลครับ ใครว่าสีม่วง search ไม่ได้นะครับ นี่เลย เจอฮานิบาลเข้าไป search ในส่วนของ Impel Down แล้วเลือกเป็น Hell Judgment นะครับ เป็นอีเวนต์ลบ 3,002 เป้านะครับผม แล้วก็ ผ่าน turn เลยครับ ต้องบอกว่าแม็กเจแลนเนี่ยน่ากลัวด้วยนะ เพราะถ้าเกิดว่าโดน KO เนี่ย จะลบ อีกฝ่ายเนี่ย จะลบด้งของอีกฝ่ายนะครับผม และเข้า turn คุณจาโคบี้ครับ 5,000 ครับ ตีไปก่อนที่ leader ครับ ตีแม็กเจแลนไม่ได้นะครับผม เพราะ power 6,000 ต้องตีไปที่ leader และยังไงครับ กาดครับผมด้วยซาสกิครับ ให้ 2,000 ไปเลยครับผม คือไม่ยอมให้เข้า life กันเลยนะ แล้วยังไงครับ โอ้โห ใช้ blocker ตีครับผม 5,000 ฮะ เอาเรื่องครับคุณจาโคบี้นึกว่าจะเน้นตั้งรับแล้วนะฮะ ลุยเลยนะครับ จังหวะนี้ ยื้อนานไว้ไม่ดีนะ เพราะว่าด้งเราช้า แล้วอีก 5,000 ครับ แล้ว take ครับผม เหมือนจะเป็น trigger ไม่ใช่นะครับ ขึ้นมือไปแล้วลงเป็นในส่วนของนี่ครับ อินาซึมะนะครับผม เป็นอีกหนึ่ง blocker นะครับ และผ่าน turn ไปเข้า turn ของคุณเอกกี้ครับ โอ้โห แล้ว ทางคุณเอกกี้ก็มีตัวตีอยู่แล้วนะ ก็คือแม็กเจแลนทั้ง2ตัว คือแม็กเจแลนเนี่ยยังไงก็ตีแน่นอนนะฮะ ตีไป 5,000 ครับ แล้วก็ โดนในส่วนของโดฟามิงโก้ครับ แล้วก็ เอาอีกครับผม ตีไปที่โดฟามิงโก้ครับ อย่างไรดีครับสำหรับคุณจาโคบี้ จะกาดไหม หรือจะบล็อก บล็อกฟรีครับ เพราะว่า power แค่ 4,000 นะฮันนิบาล และแม็กเจแลนฮะ อีก 2 ตัว ฮิกุราชิคงไม่น่าเอาไปตี 7,000 ครับ ตีไปที่อินาซึมะครับผม แล้วปล่อยเลยครับ โอ้โห ตีกดดันเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณเอกกี้ ตีครับไปที่โดฟามิงโก้ครับผม ขอกาด 3,000 ปล่อยครับ และบิดสุดตัวลงไปมาเป็นควีนครับผมควีนสตาร์เตอร์โอ้โห คุณ Jacobi ถึงกับต้องปล่อยออร่าให้เลยนะฮะ เป็นควีน promo นะครับผมจากศึกงานแข่งขัน flagship ที่ผ่านมานะครับ เอาเรื่องนะครับสำหรับคุณเอกกี้นะครับผม โอ้โหแย่งซีนสุดๆสำหรับควีนตัวนี้ และยังไงครับเหมือนจะผ่าน turn หรือเปล่า หรือว่ายังคือบอร์ดเต็ม5ตัวแล้วนะฮะ ถ้าไล่อะไรลงมาก็ต้องลงมาทับนะครับผม โอ้โหนี่ฮะควีน อ๋อผ่าน turn ไปแล้วแล้วคุณ Jacobi ตีเข้าไปนะฮะ แล้วก็ อ๋อไม่ใช่ผ่าน turn ใช้ความสามารถของควีนแล้วทิ้ง Kaido แล้วก็เอาฮิกุราชิตีเข้าไปฮะ โอเคครับผมอ่ะคุณ Jacobi ก็ยังเหลือ4 life เท่าเดิมนะครับผม จากนั้น เข้า turn ของคุณ Jacobi ต้องบอกว่าช็อตตะกี้คือควีนอ่ะใช้ความสามารถในการเก็บ1ด้งแล้วจั่ว2ทิ้ง1นะฮะก็ทิ้งเป็น Kaido ไล่10ไป คือบอร์ดค่อนข้างนำนะคุณเอกกี้ก็เลยไม่ใช้ละ Kaido 10เอาบากี้ตีฮันนิบาลกลับมาครับ แล้วก็ติด1ด้งครับผม และตีเข้าไปครับ6พาว ตีไปที่ฮิกุราชินะฮะ โอ้โหขอเน้นๆนะฮะกลัวที่จะโดนควีนมาบล็อก และลง อีวันคอฟนะฮะแล้วลากลูฟี่ลงมาแล้วครับผมคู่นี้ โอ้โห มาแล้วนะฮะ แต่ว่าความสามารถของลูฟี่จะยกคอส4นะ ลงมาเท่านั้นนะฮะซึ่งในบอร์ดของคุณเอกกี้ตอนนี้ไม่มี แล้วเข้า turn ของคุณเอกกี้ครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โหบอร์ดของทั้งคู่นี่แน่นๆเลยนะครับผม แต่ทางคุณเอกกี้นี่แม่เลื่อนควีนลงมาให้แบบใกล้กองที่สุดนะฮะชัดๆกันไปเลยทีเดียวสวยงามจริงๆนะควีนตัวนี้แล้วตีไป 7,000 ครับ take ครับผมกับอีก 7,000 ครับ take ครับผม คือถ้าจะการ์ดเนี่ยต้องค่อนข้างเสียการ์ดบนมือเยอะไปหน่อยนะครับเลยเลือกที่จะ take ไปเลยดีกว่า แหละ เหมือนจะมีอะไรเล่นต่อครับเป็นคิงครับผมโอ้โหแล้วเหยียบในส่วนของ บากี้ไปเลยนะฮะ และ 5,000 ตีครับขอการ์ด 1,000 จะมีไหมให้ไหมครับสำหรับคุณ Jacobi และ เหมือนจะให้นะต้องให้เป็น 2,000 ครับผม คือถ้าไม่กาดจังหวะนี้นะจะโดนความสามารถของ Kaido ยิง life ได้นะครับผมไม่แน่ใจท่านผู้ชม ไม่ได้เห็น Kaido นานลืมกันหรือยังนะเก็บ7ด้ง trash life ของอีกฝ่ายได้1ใบนะฮะสำหรับความสามารถไซ Kaido ส่วนของ Crocodile นี่ เก็บ4ด้งนะฮะสามารถยกคอร์ส5ขึ้นมือได้1ใบ เข้า turn ของคุณ Jacobi ครับ มีในส่วนของลูฟี่อยู่นะฮะ แต่ว่ามี blocker 1ตัวก็คือเจ้าควีนนั่นเอง ถ้าจะทำอะไรก็ต้อง ยกควีนกลับขึ้นไปก่อน ติด1ด้งครับ 8,000 ตีไปที่แม็กเจแลนครับ จะยอมไหมครับ ไม่ยอมนะเป็นบิด2เป็นเฮล ไม่ใช่ผิดใบเฮลจัดเมนต์ครับ ลบ 3,000 2เป้าก็เอาเป็นอีวานคอฟกับลูฟี่นะครับผม โอ้โหแบบนี้นี่เสียหายหลายแสนนะฮะ เฮลจัสมินนี่เรียกว่าของดีจริงๆนะครับท่านผู้ชม และยังไงต่อฮะ คุณจาโคบี้แบบนี้อีวานคอฟจะเหลือแค่ 4,000 นะฮะ โอ้โห คือกดดันสุดๆนะสำหรับคุณ จาโคบี้ บนบอร์ดก็เหลือ character แค่2ตัว แล้ว life ก็ตามอีกนะฮะต้องดูจะไล่อะไรลงมา ฟุบฟับ ต้องบอกว่า queen ตัวนี้นี่สุดจัดประหลัดบอกนะฮะ ขนาดประหลัดลาออกไปแล้วยังต้องกลับมาบอกว่าสุดจัด คือสวยงามจริงๆยังดีนะถ้าคุณเอกกี้เล่น deck แดงอะเผลอๆเอาโซโลลงมาเล่นโอ้โหไม่อยากจะนึกถึงเลย แล้ว ยังไงครับเนี่ยตีเข้าไปด้วย Crocodile ครับแล้ว take ไปเลย เหลือ2 life เท่ากันแล้วนะครับตอนนี้ มีอีก9ด้งนะครับคุณจาโคบี้ลงมาเป็นโดฟามิงโก้ครับยกในส่วนของคิงขึ้นไปเลย เอาละฮะยกคอร์ส7ได้1ตัวก็ยกคิงไล่6ขึ้นไปนะฮะ จากนั้นใช้ความสามารถของ Crocodile นะผมในการเก็บ4ด้งยกในส่วนของแมกเจแลนกลับขึ้นไปครับแล้วผ่าน turn ครับผม ตัดไปได้2 wave นะครับใน turn นี้ของคุณจาโคบี้นะครับ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือไม่มี blocker นะครับ สำหรับคุณจาโคบี้ไม่มี blocker ในตอนนี้ซึ่งอยู่ในระยะอันตรายนะครับผม คือต้องอย่าลืมว่าความสามารถของ Kaido ยิง life ได้ทันทีแบบ โอ้โหไม่มีอะไรป้องกันได้นะฮะ และอย่างไรต่อครับ จะติด1ด้งแล้วตีหรือเปล่า แบ่งด้งออกมาเป็น3กองเรียบร้อยแล้วนะฮะ3 4 3นะครับผม สุดจัดจริงๆและ เหมือนจะเอา Kaido แยบไปก่อนหรือเปล่าครับ 5,000 ครับไปที่ leader ครับผม อาจจะต้องการ์ดนะครับเพราะถ้าไม่การ์ดนี่โดน โอ้โหแล้ว take เลยนะครับผม แบบนี้นี่อันตรายแล้วครับ เหลือตัวตีอีก2ตัวพร้อมกับเอฟเฟกต์ในการยิง life ได้นะฮะ โอ้จะตัดสินใจต่ออย่างไรต่อครับสำหรับคุณเอกกี้บนมือของคุณจาโคบี้คงไม่มีใบกาดจริงๆนะครับแบบนี้ และ เสียบไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตีเข้าไปครับ 7,000 โอ้โหถ้า 5,000 กาดไม่ได้นี่ 7,000 น่าจะลำบากนะครับสำหรับคุณจาโคบี้แต่เปิดไว้2ด้งนะครับ เปิดไว้2ด้งแบบนี้อาจจะมีอีเวนต์ก็ได้ต้องรอดูกัน แล้วเป็น event overheat ครับผม เอาละฮะดีดใครขึ้นมือไม่ได้นะครับ และเก็บ7ด้งเลยไหมครับสำหรับคุณเอก แล้วอย่างไรต่อครับแบบนี้ เหมือนจะเก็บนะฮะ โอ้ไม่ใช่นะครับผม ไล่ลงมาเป็น blocker ครับ เป็น blocker โคอาล่านะครับหมีคนคุกนะครับผม ไล่ลงมาก่อนแล้วค่อยเก็บก็ได้นะฮะเอาจริงๆและ อย่างไรต่อครับ โอ้โห อาจจะเป็นช็อตตัดสินแล้วนะครับจังหวะนี้ เพราะว่ายังเหลือตัวตีอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าควีนนะครับ ควีนเนี่ยนอกจากเป็น blocker ที่ดีแล้วเป็นตัวตีตัวแรงได้อีกหนึ่งตัวเลยนะ คือมี power ตั้ง 6,000 และเรียบร้อยครับเก็บ7ด้งครับผมทำการ test life ของคุณ Jacobi จากนั้นตีเข้าไปด้วยควีนครับผมโอ้โหแล้วปิดเกมด้วยควีน PA ตัวนี้นะผมโอ้โหคุณ Jacobi ต้องให้แสงอีกหนึ่งครั้งนะโอ้สวยงามจริงๆสำหรับควีนตัวนี้ก็ขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองท่านมากเลยนะครับผมสำหรับเกมการแข่งขันมันๆแบบนี้ผู้ชนะได้แก่คุณ Akeey ลีเดอร์ Kaido นะครับผมและขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ